ปรับเสียงได้เลื่อนเพลงได้กดหยุดกดเล่นได้ อันนี้เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นในส่วนของตัว สภาพอากาศ อันนี้ก็ผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect เช่นกัน ก็จะมีตัวสภาพอากาศโชว์ขึ้นมาที่จอเรือนไมล์ แล้วก็จะเลื่อนมาดูในส่วนของรอบสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของสายโทรเข้านะครับ ถ้าเราทำการเชื่อมต่อบลูทูธหรือไม่เชื่อมต่อก็ตามนะครับ เวลาเราโทรศัพท์เข้ามาในโทรศัพท์มือถือก็จะมี หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาเลยว่าเบอร์โทรเบอร์อะไรใครเป็นผู้โทรเข้ามานะครับ กดรับสายวางสายและเพิ่มเสียงได้เช่นกัน ผ่านปุ่มสวิตช์ซ้ายมือเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับตัว XMAX Connected นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นในส่วนของตัว แผนที่ครับ นะครับ เป็นส่วนการนำทาง อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน Garmin Street Cross นะครับ เป็น Yamaha ร่วมมือกับตัว Garmin ในการผลิตตัวจอเรือนไมล์นี้ขึ้นมานะครับ ตัวรถก็สามารถแสดงแผนที่นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Y Connect จะมีคำเสียงด้วยเสียงการนำทาง เวลาเราเชื่อมต่อตัวชุดหูฟังบลูทูธนะครับ แล้วเรากดนำทางเสียงของตัวการนำทางก็ส่งผ่านสัญญาณบลูทูธเช่นกันนะครับ เราก็
ปิดเสียงได้ไหม
ปิดได้ครับ เลือกปิดหรือเปิดได้ก็ได้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแผนที่เราสามารถเซตค่าในโทรศัพท์เป็นบ้านเราอยู่ไหนนะครับ ที่ทำงานสถานที่ที่อยากไปนะครับ หรือเราอยากจะค้นหาสถานีน้ำมันใกล้เคียงก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับ จาก list รายการที่ขึ้นมาเขาจะมีมาให้เลย นะครับ
ที่ตัวนี้นี่สำหรับมอเตอร์ไซค์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือห้ามขึ้น